ได้บ่เฮ็ด เพราะว่ามัน
นางใบขึ้นมาอยู่บ้านใหม่แล้วพี่น้องบาดนี้
ถ้าว่ามันเหลือนะ ถ้ามันเหลือแล้ว
ไปไสเอ้ยใบ งามบ่ งามบ่เฮือนใหม่เจ้าน่ะ
บ่ เอ้ย
ยังบ่แล้วบ่
ขาดอีกแล้วกระดุมเอ้ยเนี่ย <laughs> ขัดยานมือ เพิ่นตบเลยเนี่ย ว่าจะเทิดมานอนนำข้อยดอก มันย้าน
ย้านเรื่องใด
อี อ้าย
อย่าสูบหลายยานะ ข้อยเว้า อ้าย เจ้า
เออ กรอกเลยอันนั้นบ่ เลลิด ลิดเลยเอ้ย <laughs> เลลิด ปิ้น จะดิ่งจะเดินเลย จะเดินจะดิ่ง มึงเสียดยังน่ะ
เด้ FC ว่าสี่เสาหกเสาแล้วเด้บาดนี้เนาะพ่อน้องแพทย์
อันนี้มึงจอดรถน้อยไปเด้อ รถเก๋งไปเด้อ ไปนี่ มีรถเก๋งจอด
เจ้าคือบ่เอาหัวมันส่ำกัน
ได้อยู่ดอก บ่เป็นหยัง
ได้อยู่ดอก
เวลากาดนะ
เพราะว่าปกติมันก็ต้อง คันไดแบบนี้
คันได
ก็พอมันต้อง
คันไดก่อสร้างเด้ตุ
มันบ่คืออันว่าคันไดเป้ได คันไดมันต้องต่ำสูงนะตู้เอ้ย
ต่ำสูงเฮ็ดหยังนะ แต่กี้น่ะปูลานเพิ่นค้านตัดบ่ แล้วเพิ่นละไปว่าไว้นั่นบ่
โอเค
อ๋อ เอาเสาลงหลุมเรียบร้อย
อีกพี่น้องเนาะ พู้น
อาจจะลองขึ้นลองเบิ่ง จะตาย
เอาเสาลงหลุมเรียบร้อยทางนี้
เซ็ตแล้วก่อน เซ็ตแล้วก่อน
เออ จะลอง
โอเคเนาะ เธอเนาะ
งามอยู่เนาะ
ตกงานเลยมานี่
เขาต้องฟัง
เจ้าเฮ็ดได้บ่เป็น ข้อยเฮ็ดเป็น ข้อยจะเอาเอง
นั่น นี่ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เออ
พอดีแล้ว พอดี ว่าแคบก็บ่แคบละบาดนี้
โอเค โอเค พ่อลุงลงไปอันนั่นก็ได้ เจ้าลงไปเฮ็ดตัวนั้น เพราะว่าเจ้าสิอันฮู้ของเฮา เดี๋ยวเฮาสิตัดตัวนี้ เฮาสิตัดส่วนนี้นะ
เอาความเที่ยงเสมอกันนะ เสา
แม่น เพราะว่าเจ้าต้องใช้ความเที่ยง เฮาต้องเบิ่งรายละเอียด
ฮะ เออ ได้ขุด
ใส่คือก่อน
พอดิน
ต่อคือก่อน ต่อคือก่อน
ตัวนี้มันสูงกว่าตัวนี้เลย เสามันก็ต่อกัน ได้ขุดอีก
ขุดลงบ่
เฮาเอา
ตั้งให้มันเที่ยงมันก่อนดู เอาไม้ใส่มันก่อนก็ได้บ่ตุ
เฮาเอาไม้ตอกย่อขึ้นได้บ่
ฉะลงเนาะ พ่อน้องแพทย์
เอาตัวนี้เป็นแบบ
แต่ว่าตัวหลุมตัวนี้เลิกกว่าบ่จักพ่อลุง หลุมตัวนี้เลิกบ่จัก
บ่ เฮากายใส่ให้พอดีกระเถิบตัวนี้เลย
ลองดูมันมุงได้บ่ใช่แล้ว
เด้อ
เบิ่งอยู่บ่กับไผ
ใส่เด้อ
เอาใส่หัวเสาพี่
เออ มันก็ต่ำอยู่เนาะ
เออ จับเด้อประตูน่ะ
โอ้ หลุด
อย่าไปเฮ็ด มันสิถืกประตูนะ
อ่ะ จับบ่าวเทิดชนนะ บ่าวเทิด
มันจับบ่ได้ บ่ได้ ถ้าข่อยบ่ได้สูง
เจ้าครึ่งเท่านั้น ข่อยครึ่งเท่านี้
จับเลย หลุดเลย
อย่าพา อย่าพา มันดุดได้ หันมันดุดได้ เข้า เข้า
เอาลงก่อน
เอาลง เอาลง เอาลง
ออกได้ประตูเอ้ย มันถืกจะได้
อย่าไปประตู
เอาก่อน อย่ามาก่อนประตู เอาลงค่ะ เอาลง เอา
เอาเพียงนะใส่ เอาพังเสานี่ก็คักแล้ว
เอาเชือกนะ ตู้ใช้เชือกนะ
เชือกมัดเอา เพียงเอา
เอาเชือก เอาเชือก เอาเชือกมันเบาอ่ะ
ฉันเราลงมาเบิดละตีใช่ ตีไม้ใช่ก่อน
โยกขึ้นมาก็ได้เนาะ
อันนั้นแล้ว
เออ หัวโคมก็เป็นแมงกะเบือ
มันสูงมันต่ำเสมอกันจังเอาไม้ใช้
เออ เอา
เอาเชือกก็ได้นะ
แล้วแต่วิชาการ
เวียว 135
ยังสิตกกันหรือบ่
ถ้ามีวิชาการนี่นั่นได้
เพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น
ตอกให้มันแน่นก่อนบ่
หลายกว่า เอา สบาย
โดย
สบายดีแน่นี่ คือแต่งหน้าขาวแท้ แต่งตัวงามแท้
อ้ายเทิดสิบ่นั่นบ่ สิบ่
อ้าย
คิดฮอดบ่
บ่ได้บ้า
ดีใจบ่นี่ เฮือนสิแล้วเลย
ดีใจ
โดยแล้วว่า
โดย
บ่โดย
โดย
โดยแหละ
เจ้าบ่ปลูกใบตูน่ะ
โดย
แม่นบ่เด้ ไผว่าในหมากกันข้าวโพดน่ะ ข่อยเจ้า
ข่อย
เออ
มีไผสายของคอ
เจ้าไปเอามาแต่ไสอันหัวสิไคน่ะ ไคน่ะ
เอาไปเอาในเฮือนลุงเงิน
ขอเพิ่นอยู่บ่
เขาว่าเอาเพียก
ขอ
ขอเพิ่นเด้อ
แม่นเอาเพียก เอาเชือกมาใส่นิ่งเบิ่งแหละ ตัวใดมัน
อยู่ในนาลุงเงินก็มีหัวสิไค
มาแล้วเฮาเฮ็ดกระเทิบแล้ว แล้วเฮาก็ถางป่านั่น ค่อยถางไปก็บ่เทิด พากันถางไปแล้วก็หาแนวมาปลูกใส่บัดนี้
โดย
สิขอกสิไคปลูกรอหัวไปแล้ว มันก็เป็นของเฮาเบิดบัดนี้สบายเอ้ย
โดย
เจ้าปลูกหยังก็เป็นของเจ้าเบิด
เอาตัวนี้นะ เอาทางนี้
และให้หน้านี่เป็นของใคร
ให้หน้าใส ลุ่มพุ่นก็เป็นของเพิ่นแล้วนะ ของเจ้าเฉพาะนี่แล้ว
แค่นี้เด้
พุ่นของเพิ่นพุ่นน่ะมันไกลนะ เฮาอยากได้กอหน่อไม้
ถมรถนะ
มาปลูกใส่บัดนี้ บ่ยากได้บัดนี้ อยากได้อยู่บ่ห้องน้ำห้องในน่ะ
อยากได้
อยากได้
<laughs>
อยากได้ก็มีแต่ตั้งสติแหละ พยายามอย่านั่นบัดนี้เด้อ
บ่แล้วตอกแล้ว
ซ่าๆ ก็ได้เฮือนก่อน
อย่าดื้อเด้อ
ซ่าก็ได้ คะแนนได้เฮือนก่อน ได้เด้อ นี่เฮือนสิแล้วแหละ
ข่อยพูดเรื่องผู้หากว่าหน้าดินสูง
แอมแฟนข้างแน่ ใส่ประตูล็อกข้างแน่
ได้
ใช่แล้ว ถ้าข่อยออกไป ถ้าข่อยสิซื้ออันนั้นมาเนาะ
เฮือนใหม่ซื้อขนมมากินบ่ไปกินนี่
โดยเหรอว่า
โดย
โดยขะน้อย
โดยขะใหญ่
เออ เนาะ
เรื่องไหน
ฮะ เรื่องใด
พี่ทางนี้บอกกับไฟครับ บ่าวเทิดกับพ่อลุงพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้สูงๆ นะให้เฮ็ดนี่ พี่น้องเอ้ย ต่อยกันทางนั้นเนาะ คือว่าบ่าวคำไพนี่สุดยอดเลย
บ่เข้าใจ
บ่าวบอสนี่สุดยอดอีหลี
ขนาด
ยอดบ่ได้
เบิ่งเพียกก็เบิ่งไม้ ข้อยว่าเบิ่งไม้ อยากว่าสิซื้อกู้
อันนั้นแหละที่ว่าแต่ค่อยละ
เอาดึง เอาดึง
อันเอาไม้ขึ้นตอกแล้ว
ดึงให้มันเซิงกัน
ต่ำทางใดสูง เขาก็ขุดลงเอา หรือว่ายกขึ้นเอา มีค่าเท่ากัน
อย่าแล้วเนาะ
เพิ่นเนาะ ตะกี้ข่อยก็ว่าให้ตอกก่อนแล้ว
มึงอย่าตีหัวน้อยๆ นะบักเทิด
ค่อยบ่
มันก็ค่อยแล้ว
เอาให้ขุดลงมันบ่ เพราะว่าสูงแล้วทำน่ะ ขุดลงกะประมาณ
ขุดลงหรือตรงตัวนั้นขึ้น
แล้วแต่เพิ่นอีก อันนี้ก็ได้
ยกตัวนั้นขึ้นมันง่ายกว่าว่าสะดินลงพอแพทย์
ต้นน้ำ ปากนั้นต้นน้ำแหละ
วิชาการสร้างแต่ละคน คือว่า
ทำนี่บ่
ขึ้น
ออกมาได้คือกัน
ขึ้นอีก บ่าวคำไพ ตาข่อยเบิ่งในตาข่อย
ทำนี่บ่
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
อ๋อ 10 เซนพี่น้อง นี่ก็ 50 50 แล้วก็
ข่อยว่าเอาตัวนี้ขึ้นอีก ขุมมันเลิกแล้ว
บักเทิด ลูกมึงมาน่ะ
เอาตัวนี้ขึ้นอีกหน่อยนึง
ถ้าว่าขุดนี่ ครับ เขาได้ปลดลงเนี่ย มีแต่บาก บ่าไม้ตัดออกก็ดีกว่า
แม่น มันเลิกแล้ว กระซ่านแล้วเขาตัดเอายังไวกว่าได้
เสียบ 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 เสียบ
เนอะ
ลงอีก
บักเทิด ลูกมึงให้แล้วบักเทิด ไปนะแม่
พี่น้องเนาะ
สบายแล้ว ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว
เพราะว่ามันเลิก
เกิน ขุดเลิกเลย เพราะว่าหน้าดินก้อนเขาขุดเลิก
พี่น้องเอ้ย ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว
10 ขนาด 50 คือกัน
50 คือกันเนาะ
นู้นบัดนี้
บ่าวคำไพเป็นคนขุดเองกับมือ
ไผเป็นผู้ปลูกผักอาตู้
ผักอีตู้
ไผไปปลูกน่ะ
เอา
ฮะ เจ้าเลยเถิด
ใส่ข้างนี่ประตู ประตู ใส่ข้างนี่น้อยบัดนี้
บอกว่ามาตอก
ประตูอันนี้ฮะ ตัวนั้น พอเขาได้ขึ้นง้อยอีกแล้วนี่ พอเขาขึ้นง้อยตอกข้างก่อนแหละ จึงตอกเนี่ยคนละหมุนนี่ เพราะว่าเสามันหนาพี่เด้
มันจะได้เสื้อนำเด้อ
เอาผ้าพันก่อนบ่วะ ผ้าดีก่อนมันเจอนะ
เออ เฮาตอกเสาหนึ่งก่อนแล้วก็เฮาโยกไปแล้วเฮาจึงถอนทางนั้นออกนะ เพราะว่าหนามมันบิดเด้ มันเลยตรงกัน แล้วเฮาจึง แต่ว่าเฮาใส่มันก่อนเลยฮะ ที่บอก
เพิ่นรู้จัก โอเคแล้วว่ะบัดนี้ เอาเสาให้ตึงๆ นิดนึง โอเคแล้ววะ ข่อยเบิ่งชัด
มันตก
เอากล้องข่อยไปจี้เอาไผนะ
โอเคบ่ สายตาเบิ่งดู
มันค่อย มันค่อยไปทางพ่อลุง
เอาขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
มันค่อยไปทางพ่อลุงนี่
เดี๋ยวบ่เห็นเลย
เพราะว่าเชือกน่ะมันหลุดบ่าด้วยฮะ เพราะว่าเชือกมันบ่ได้เข้าบ่าเด้ มันตกบ่าด้วยหนึ่ง
มันค่อยแฮงได้ทางพ่อลุงเดี๋ยวนี้นะ
เอาขึ้น เอาขึ้นอีก เอาขึ้นอีก
เออ กวนมาขึ้นแล้ว เออ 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 อ้าว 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 อย่าได้ อ่า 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 น่ะ น่ะ
สูงโพดแล้ว
อ่ะ อ่ะ อย่า
ลงก่อน ต้นใหญ่
ไหน
ลงก่อน เออ เดี๋ยวเอาไป เอา
ไอ้เรื่องบาดนี่
แซ่บบ่ขนมเนี่ย
เอา ผมบาดนี่ไปชมแล้วบาดนี่
ดอกไม้ก้อนอื่นก็ได้
ขนมไม่ซื้อ
เงินก็ให้ 10 พัน 10 พันค่าคอยให้เงินกินแน่ขนม
สองไม้เรามันก็ต้อง
ขนมไปแข่ง
เจ้าคือบ่แกะดีๆ แกะทำแกะใส่เป็นนัว
เอาป้อนบาวัดแน่น่ะ
บ่แล้วหยอกไม่ใช่กินแล้ว
ส่วนเขามาเพิ่มก่อน
เออ
เอาเพียงเลย
เราบ่ได้กินที่ไหนบาวัดเลย
เพียงออก
เราปั่นรถเนาะ
เราปั่นรถได้ มีหยังเราปั่นกินรถ อ๋อ โทรศัพท์ก็ตกอยู่นี่จนแตก
เป็นไง
ช่วงไว้คอยกาดบ่ ตอกเลขแค่ซอดก่อน ตอกเลขแค่ซอดก่อนเนาะ ขึ้น ไก่พูดว่านะ ยาปีก็ได้
บ่ได้ตั้งใจบ่
เพราะว่าเฮา
บ่ได้ตั้งใจ
อ้ายพอ
เจ้าก็เบิ่งสนก็เจ้าสิเอาซ้ำกันละวะ จักเส้นน่ะ แทบอยู่หาตู้
อ้ายคอยนี่
50 บ่
กับทางนี้ได้ให้มันจงให้มันซ้ำกันนะ
บ่ สนอันนั้นเจ้าสิมุงซ้ำกันละวะ ออกมานะ
วิชาการพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยออกมาก่อน มีต้องมีวิชาการได้ บ่าวลีว่าในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กะ
มันเหลือเฮาก็ไว้เฮ็ดขนมบันไดก็ได้นะ
เครื่องนั่นรีไว้รีเครื่อง
เจ้าเอาทางเด็กสูง
ทับเด็กบอก 30 นึง
เจ้าไผนี่นะ
ไป ไปก็กระทั่งที่เขา
บอกเจ้ามาได้ไง
อ้ายนี่บอก
จอก จอก
เออ เย็นกินได้เนาะ
ได้
เอาเจ้ามาขึ้นหาในครับ ขึ้นเขาในครับ
ลงมาครึ่ง พอน้องแพทย์
นั่น ยังนี่
ขึ้นเด้อ
เอาขึ้น ขึ้น ขึ้น
บอกกับไพ่ยื่นขึ้นไปเพียง
ดีได้
ให้หมู่ขึ้นบนกัว
ไปขึ้นไว้ รักของมันขึ้นไว้
เออ
เอ้า ตอกมือคองมันจะตายอยู่ดอกมือแปรนะเออ
พอก่อนพอก่อน ลงมาก่อน
เอาไปตัดต่อยให้
ลงมานี่ก่อน
ตัดบ่
ลงมาถอดลงมาถอดนี่ก่อน
มันขาดสองแผ่นนะครับ
ได้
ลงมาถอดตัวนี้ออกแล้วก็ เพียงเสาหันเพียงยึดหนามันเพียง เอาไม้นะก็ได้เอาไม้มาต่อนี่ ต่อก่อนสับไม้
เจาะให้ยังน่ะ
เอาต่อแล้วเพราะว่าไม้เสาหนามเขาไม่ได้หมุนตรงเลยดิ งานออกเลย
แรงงานนะ
เจ้าก็น้อยล่อเด้อ
เฮ้ยขนมนะ
ขนมเบิดแล้วนะมั้ง
ยังอีกดำๆโตมาซอยนี่
เบิดแล้วว่าขนมบ่เทิด
งานออกไปแล้ว
ลงคลิปบ่ได้
เป็นน่าได้นี่นะไปตั้งกล้องไว้อยู่นี่
ขนมเบิดละ
แม่น
ลูกกินเบิด
อย่าเว้านะ
ไปขออนุญาตตัดคลิปก่อนเด้อ
พักผ่อนก่อนเนาะ
ก่อน ปิดมือ
ลุงเนาะมันไม่แดงดิ เอาอันนี้ใส่ลูกหา
เอาน้อยล่อหันล่อเอาล่อมา เอาล่อมา
เอาเนื้อวะ โอเคโอเค
เอาดี Channel
ไม่ยังอันนี้ไอ้
ไม่อัน ล่าง
มาล่าง
นี่ละพ่อน้องแพทย์พี่น้องเนาะอยู่กับพ่อน้องแพทย์อีกคือเก่า เนาะพ่อน้องแพทย์สวัสดีพ่อน้องแพทย์
สบายดีสบายดี
เฮาก็ลุยเนาะ
แม่น
มันเที่ยงบ่ายเลยเด้นี่
2 โมงแล้วเพิ่นว่าอีกชั่วโมงหนึ่งนะ
อากาศนะ
แม่น
ทำบ่แล้วกับมื้ออื่นไปชัดแล้วเนาะ
โดย
มันได้ซอย
เสานี่ยู่เข้าเสานี่
ไปเบิ่งก่อนนะ
ถึงมาก่อนพี่อยู่มาครับพี่
มันต้องสร้างแน่ๆจัง
ได้ได้
ได้ละหัน
เอาเขาอีกเขาอีกนิดนึง
เอา
โอเคป่ะ บอส
โอเคโอเคได้ละได้ละ
ไปฮะ
ได้ละได้ละ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่สองคน
ข้าวระบาดนี่พ่อน้องแพทย์นะ
ให้ไร
พ่อแพทย์ให้บ่
ใส่กล้องหน่อยแม่มันดัง
เขาเลียมัน
นั่งอยู่เจ้าน่ะคอยพัดนี่มันแล้วกันเด้อ
เลยไปจะอัดคลิปเด้อ
เออ
กำลังได้10% เออผมจะนอนข้างหลังเออเออโอ้ เออไอ้นี่เรียกว่าสูงจากตายก็ขึ้นไปยืนในลอกเห็นนะ
แม่นอยู่เด้อดังๆเลยเนี่ย
ถ้าเราตอกแล้วถือได้ เราเคยเป็นช่างใหญ่เฮ็ดเฮือนมาเป็น10หลัง
สั่นบ่มา สั่นอีกเลนนึง
ทำอีกรถ
บ่ได้ว่าเป็น10นับบ่คู่อยู่บ้าน
มาแสดงว่าเฮือนบ้านคอมันเจ้าเฮ็ดเบิดเนาะฮับเหมาบ่เดี๋ยวนี้
บ่กลับบ่เบิดได้อยู่ประมาณ100กว่านี่แหละ
โยก
แต่ห้องน้ำนี่บ่ได้นับพัน
ห้องน้ำก็เฮ็ดอีก
ประมูลทุกอย่าง
หมายว่าเขาไปครับเป็นช่างเลยเป็นได้ค่ะ
บ่ฮับแล้วซอยได้นะ
ไปเอาในท้องงัวของกูควายกูยังไม่เห็นมาเลย
แต่พวกดังนี่ย่ำไผ
ควาย
โอ้งามเลยนะครับ
โอ้ย
ขอลองจะถ่ายแล้วข่อยมันเห็นตกคลิปหลายพวกตู้
บ่แม่นค่อย
นอนลองบ่
บ่ได้ถ่ายไว้นั่น แม่นหยังอันนี้คือ เทแล้ว
ห้องไปได้นี่นะคนละห้องเด้อหนึ่งห้องนี่สองห้อง
แล้วพื้นแห้งบ่เดี๋ยวนี้
สี่ห้อง
บ๊ายบายนะ
บ่ฮู้ลาวแล้วถามเราเอง
เจ็ดห้องแปดห้องนะ
แล้วดีใจ
8ห้อง
ฮะ
เก้าห้อง10ห้องนะ
หยุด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 
โอ้แม่
เห็นบ่
ระวัง
รอดเลยดังเฮ้ย
เออเรียงดังเดี๋ยวเรียงเด้อ
เดี๋ยวสมมติตกรอบพี่น้องเลย
อายุตึงน้องอยู่ตารางเป็นกะลูกเป็นกะลูกเป็นกะลาง
โอ้ยเนาะ
ตาเถาเด้อตาเถาเด้อเถียงนะหอนยามลมมันตังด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 ังฮะฮะฮะ ไอ้นี่ก็คือเต้นน้ำโมกว้าย
ห้านเราวงได้
อาหารลำบงเลยเนี่ย
พอแห้งเลย FC ที่ว่าโอ้ยบางไฟตกล้อว่าซั่น ลุกแล้วเป็นฮะ
เอาไม้สิแปด
รอกลอง
ไว้เป็นหยัง
ลอก
แม่น
ลอกที่นี่ปักไก่เลยนี่ไม่หน่อยนึงอ้าว
เรา
มันมาที่ใจละรอหน่อย
2 เมตรเด้ขาหน้าขานี้ ว่าพันแต่วันไม่สิแปด
เราตอกเลยก็ได้
กว้างอยู่เนาะ
ต่อเลยบ่ได้
เนี่ย
เพราะว่าเฮา
นี่กว้าง
เฮาใส่ลงแล้วเฮาจะขึ้นไปได้
เพราะว่า
กว้างพี่น้องกว้าง
บ่ได้ใส่ได้ดูเขาบ่ได้ใส่เขาสิเฮ็ดพอมาเฮาอันนี้เฮ็ดแบบลูกไต่ไต่ขึ้นเลยนะ แม่น
ว่าสิตายไว้
คันจะหาไหนเฮาก็ตอกไว้ก่อนก็ได้ ตอกใต้นี่ก็ไม่ตอกใต้นี่ได้ก็ได้เอาบ่รู้หมดตอกใต้ครับไป
พังแล้วตุ
แหวนตอกใจ
ได้เลยบ่
ตอกใต้ก็ได้
ใจก็เอาที่ยัวไปใส่รถแล้วบาด
ตอกใต้ทำไม่เสียลายอยู่ ทำไปก็ได้
มันจะขึ้นตอกที่ยัวมันสิตี
มันบ่ลงหรอก เนาะบาดกันโอ
เพื่อนข่อยแน่ให้เดี๋ยวนี้
อ้าวมึงขั้วล้านแล้วเกิด
หัวล้านยาแล้วแล้ว ผมเราน้อยอีชื่อว่าเราหัวล้าน
มอยก็มี มอยก็มี มอยบักเทิดบ่มี มอยอยู่ซ้ำนี่มา
เจ้าเห็นผู้คืนบ่
เออ มอยบักเทิดบ่มี
มีอยู่ มันมีบ่หลาย
แม่นบ่เทิดเดี๋ยวนี้
ฮะ เออ อะไรเออ
ไปใส่เบิด
เฮ้ย มอย ไปแล้ว ไปแล้ว มอยพบแล้ว
มันมีบ่หลายก็ว่าแน่ ว่าแต่เราบ่มี ตกใจก่อนก็ได้ พร้อมแน่นะ
เทิดบ่มีมอย
ก่อน
เอ๊ะ
แน่นแน่นก่อน
เป็นกระเทยอีกเลย อุ้ย
บ้านไหนนะ บ่มีกระเทย จะแม่นเทยบ่ทันหมู่ใด
พอแล้ว พอแล้ว มาต่อแค่นี้ว่า เบิ่งแค่เบิ่งก่อน แค่เบิ่งก่อน มันฮุบเข้าได้เก่า ฮุบเข้าใน
อ้าว บาดนี้
เอาแคบ
บ่ต้องย้าน บาดนี้ คำว่ามันก็ดึงไปดึงมาก็ได้ รับประกันตลอดเลยนี่ฮะ
รับประกันจักเดือนเจ้ารับประกัน
รับประกันตลอดอายุการใช้งาน บ่ต้องห่วง
ดึงเหรอ โอ้ ต่อหรือเปล่า ยัง
จักเม็ดแล้วนะ
ตู้น่ะ
ระยะ 2 เมตรหนึ่ง
แน่
โอ้ พอดีบ่จำนี่ เรื่องไหนเนาะ
บ่แน่ เอาก่อน ให้หมูแน่ก่อน
แทกเทิงพุ้น
แทกเทิงบ่แล้ว มันจะคัก โอเคนะ
มันก็ฮู้จักว่า
บ่ ไม้บ่เสมอกัน
เจ้าตอกติดกับเสาก็ได้ก่อนก็ได้ บ่เทิดทางน่ะ เจ้าตอกติดก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาแทกกระลุมเทิงมันก็อันนั้นอยู่ดอก
2 เมตร 8 2 เมตร 8 เซน
แน่ อันให้มันเที่ยงซื่อๆ นะ
ตอกรถ ตอกรถ
แล้วจะปรับ
หลัง
น้ำเที่ยงนี่ปะ
2 เมตร 8 เซนนะ
2 เมตร 8 เซน ตอกใส่เสามันไว้ จะไปเบิ่งตัวนั้น
หลังเสาบ่
คักละบาด
ทุกพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดอีหลีฮะ ทีมงานก็พากันหุ่มซอย ปานนี้ยังบ่ได้กินเนาะ ข้าวเที่ยงเนาะ
แม่น
อยากให้บ่าวเทิดได้อยู่ๆ
ไว
ไวๆ ในมื้ออื่นนี่พี่น้อง
อื่นนี่ขึ้นมื้ออื่นนี่
แม่น เพราะว่าเราก็นอนแบบนี้ก็ฝนตกมาหัวมาก็เปียกนะ
สังกะสีอยู่หั่นนี่
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอดีบ่ งูเข่าพดตัวนี้ได้
กาดตอกมันใช่ นี่แล้วมันก็
คักเลย
พอดีแหละ ความคอยเนาะ
แม่น โอเค พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวได้สิขอตัวก่อน ไปดูคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี